สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับผม จะพามาชม ไผ่ยักษ์นะครับ อันนี้เป็น ไผ่ยักษ์ที่ผม ได้ซื้อมาทาง เพจ Facebook แหละครับ <coughs> จะมาอัปเดตให้ชม ตอนนี้เข้าปีที่สองนะครับ ก็ หน่อแรกนะครับเนี่ยที่ ที่เราซื้อมาก็เป็นเง่าเง่า ขนาดนี้นะครับ เอามาปลูก แล้วก็ เกิด เป็นหน่อเล็กๆขึ้นมาขึ้นมาปีปีแรกในปีแรกนะครับ แล้วปีที่สอง ก็ออกมาเป็น เป็นลำขนาดอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มใหญ่ขึ้น แต่ว่าก็คงไม่ไม่ใหญ่เท่ากับ ในถิ่นที่เขาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่ในในส่วนของเรา <coughs> ที่จะให้ชมก็เนื่องจาก สภาพของ พื้นที่นะครับตอนนี้เริ่มแล้งแล้ว เดือนกุมภานะครับกุมภาก็เหลือมีนาเมษาพฤษภา อีกสามเดือน ก็ไผ่บางบางกอก็เริ่มทิ้งใบจนหมดนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีใบเขียวๆให้ ได้ เป็นสีเขียวกันอยู่นะครับ ตรงนู้นเป็นเป็นไผ่ตรงนะฮะเป็นไผ่ตรง แต่ว่าที่จะให้ชมก็คือ อ่าสองปี หน่อเขาก็จะเริ่มขยายมาขนาดนี้แล้ว นี่เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ ถ้าดูก็ประมาณสิบเซนเนาะ ประมาณสิบเซนนะครับ ก็จะรอดูปีนี้ในปีฝนปีนี้ ในยาม ที่ ออกหน่อนะครับว่าจะขยายเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องได้ชมนะครับ ก็มีความพยายามฝึกนะครับ ในการ ขยายพันธุ์ ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือหน่อที่ได้ไปรากก็ยังไม่สมบูรณ์ รากน้อย อันนี้เป็นเรื่องของ ภูมิรู้ของ ของผมเองนะครับที่ยัง ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันออกมา ได้ดีได้นะครับก็ต้องฝึกฝนเรียนรู้กันต่อไปเป็นเรื่องที่จะต้องทำนะครับ แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ เพื่อเอาไปปลูกในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่า เป็นการเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของ การ เพิ่มสีเขียว มันเป็นไม้ใช้สอยไม้ประโยชน์มีประโยชน์ ก็พยายามจะ จะทำเข้าไว้ ไผ่ชนิดนี้ก็ มันดีหลายอย่างก็คืออย่างแรก หน่อมันใหญ่ดีแล้วเคยกินแล้วหน่อมันก็เนียนดีนะครับหวานดี เอ่อแล้วก็ไม่มีหนามนะฮะไม่รก ต้นเปาดีตรง ลำใหญ่ เนื้อก็ ใช้งานก็คงยังไม่ได้ใช้ครับยังยังไม่เคยใช้ แล้วก็ดูกิ่งที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะเป็นกิ่งประเภทอย่างนี้ครับ ต่อไปต้น ลำนี้ก็จะเป็น กิ่งที่ผมจะต้องมาหัดขยายพันธุ์ เดี๋ยวว่างๆก็มาทำนะครับแต่ส่วนมากเขาก็ทำหน้าฝนเพื่อ รักษาความชื้นแต่ว่าผมก็จะทำ ในเวลาที่ว่างก็จะมาหัดทำแล้วก็ ลองดูสภาวะให้มันเหมาะสมเรื่องของ การ รักษาความชื้น <coughs> นะครับ แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในการทำนะครับทำไปศึกษาไป วิจัยไป ถือว่าเป็นห้องแลบของเรา ในพื้นที่กว้างๆนะครับ นะครับ อันนี้ปีที่สองครับ ปีที่สอง บางคน ปีแรกเนี่ยก็ขยายพันธุ์ได้เป็น ร้อยๆกิ่งเลย แต่ว่าผมยังทำไม่สำเร็จนะครับแต่จะพยายาม ทำให้สำเร็จให้จงได้เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เราควรจะทำนะครับ เพื่อความ เอ่อเขาเรียกอะไรครับเพื่อความ ความพึ่งพาตนเองเนาะการพึ่งความที่จะต้องพึ่งพาตนเอง เพิ่มความรู้เพื่อ ให้เรายืนได้อยู่บนขาตนเองนะครับ สร้างคุณค่าของสิ่งต่างๆขึ้นมา ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ เพิ่ม เพิ่มมูลค่าจะมาที่เองที่หลังนะครับเพราะมูลค่าเนี่ย ไม่อยากให้ ให้ไป ตาโตกับมันนักเพราะว่า เวลา คนเรา ทำอะไรแล้วทำเยอะๆไปหวังกับ มูลค่าเยอะๆเนี่ย การผิดหวังเกิดขึ้นแน่นอน แต่เราก็พยายามจะทำต่อ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นต้นทุนครับ ตอนนี้เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งที่ ที่มีอยู่ แล้วสามารถที่จะ ขยายผลนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการ ตอนกิ่งขยายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็เช้าๆนะครับ ฟังเสียงนก ชมต้นไม้สีเขียวๆ ในยามของฤดูกาล แห้งแล้งใบไม้ทิ้งใบ ก็ธรรมชาติเขาก็จะสร้างนะครับ คือแห้งแล้งแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องสลัดใบมาคลุมพื้นดินไว้ให้ รักษาความชื้นให้ได้นานที่สุดนะครับนี่ นี่ก็เป็นใบบางส่วนที่เขาทิ้งมาคลุมดินนะครับ ไม่ต้องกวาดให้สะอาดเอาไปเผานะครับ เพราะว่า ให้เขาได้ ได้คุมให้รักษาความชื้นในบริเวณรอบๆต้นเขาไว้ ให้เขาได้ย่อยได้กลายเป็นปุ๋ยเป็นอาหารให้กับ พื้นดินตรงนี้นะครับ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ ครับผมก็เช้านี้ผมพามาชม เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพยายามถ่ายแล้วก็ อัดคลิป เพื่อให้พี่น้องได้ได้ชม แล้วก็อีกอย่างก็เก็บไว้เป็น ไว้อ่า ไว้เป็น ไว้เป็นไว้เป็น ประวัติของผมเองครับ ก็พยายามฝึกเรื่องการพูด เรื่องของ เอ่อ ทักษะการพูดนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราไม่ถนัด แต่ว่า ก็ พยายามทำดูครับ ลองทำดู มีคนวิจารณ์ก็ดีครับ เราจะได้ปรับปรุงเนาะพัฒนานะครับ พัฒนาตนเองพัฒนาแล้วก็ความรู้ต่างๆ บางทีอาจจะมีประโยชน์กับบางคนที่ที่ท่านอยาก ไม่เคยรู้หรือว่าอยากจะรู้ บางคนที่รู้แล้วก็ บางครั้งก็ ต้องขออภัยใน ข้อมูลบางอย่างที่อาจจะไม่ชัดเจน บางอย่างที่มีประโยชน์กับผู้ที่ไม่รู้ก็ ผมก็จะพยายามทำนะครับ เช้านี้ก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวจะพยายามหาคลิปหา ต้นไม้หรือว่าหา หลายๆอย่างที่ ที่เราทำในชีวิตประจำวันนะครับ ถ่ายให้ให้ชมกัน วันนี้สวัสดีครับ